สวัสดีครับคุณผู้ชมครั
สวัสดีค่ะ
บต้อนรับเข้าสู่รายการส้มเปรี้ยว
ส้มเปรี้ยว โยโดโยเออ
วัน วันนี้วันศุกร์ด้วย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาหลุดแป๊บนึง
อ่าต้องเก็บเก็บดีๆหน่อย
เอ้ยอะ วันนี้เราต้องมีลุคแบบ
เป็นแฟชั่นไง
cool เออ
เออ cool cool
ไงล่ะไงล่ะ
ครับ
เอ๊ะแต่จากจริงๆสีดำก็เป็นสีที่สวยนะคะอืมแล้วก็ดูเท่
เออ เออ อ่ะแน่นอน
แล้วก็เป็นแฟชั่นออกจากโคโคชาแนล
คลาสสิก ถูกต้อง อ้าว
ใช่
ใช่ไหมอืม
ใช
ใช่แล้ว
แล้วก็
่
ครับ
คลาสสิก
นี่นี่แหละคือสีดำใช่ไหมครับ
ค่ะ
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 อ่ะมาพบกันนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
อืม
ก็ติดตามกันครับกับหลากหลายเรื่องราวในรายการส้มเปรี้ยวนะครับอ่ะแนะนำตัวกันก่อนผมอิฐ
ค่ะ
พิชญ์ชาญครับ
ชลลี่ชนวัฒนานนท์ค่ะ
เมษากิติมาวงศ์สวัสดิ์ค่ะ
อืม พวกเราก็มาพบกัน สาม คนนะคะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์ สุดท้ายยัง
สุดท้ายวันศุกร์แล้วค่ะ
โอเคเย้
วันศุกร์แล้ว
โอเควันสุดท้ายแล้วนะคะ
ซึ่งวันจันทร์ที่เราจะเจอกันก็จะเข้าสู่เดือนใหม่แล้วด้วย
อ่ามีนาคมเผลอแป๊บเดียวเองนะคะต้องพูดว่าเผลอแป๊บดิ
ใช่แล้ว ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาติงคำว่าแป๊บ
แฮป แฮป
เผลอแป๊บเดียวเอง
ภาษาวัยรุ่น
เออแต่งตัววัยรุ่นภาษาก็ต้องวัยรุ่นตามไปด้วย
<laughs> อ่าเดี๋ยว <laughs> เพื่อไม่ให้เสียเวลา เดี๋ยวเราไปติดตาม cover stories ของเรากันนะคะ ว่ามีเรื่องอะไรที่น่าสนใจกันบ้างค่ะ